ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดอีกมื้อหนึ่งเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ปี 67 จะผ่านไปปี 68 กำลังก้าวเข้ามานะครับ มื้อนี้ก็คือวันหยุดของผมครับหยุดอีกมื้อหนึ่งมื้ออื่นเช้าไปแต่เช้าครับไป แต่ตี 3ไปรับโรงแรมไปรับอยู่ท่าเรือริเวอร์ซิตี้นะครับ ก็ <coughs> มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสได้ซอยเมีย ซักผ้าครับ ซักผ้าซักแพร เอาไปบิดทำไมล่ะ นี่ครับมื้อนี้ซักผ้าครับซักผ้าปูโต๊ะจีนนะครับ เอามาจากบริษัทครับ ก็ได้มาซอยกันซักนะครับ6 ถุง นะครับ ซักแล้วก็ตาก ปั่นแห้งตาก แล้วก็เก็บพับนะครับเอาไปส่งบริษัทมืออื่นนะครับ เป็นร้านสุกี้ครับ สุกี้ OA นะครับ ที่เพิ่นเอามา ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบ่อปลาคือเก่าครับ ได้มาซอย กันซักซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ นะครับ ข้างบ่อปลาครับ แต่ว่าบ่มีปลาหรอกครับอยู่นี่ เขาบ่ได้ปล่อยครับอีกด้านหนึ่งที่มีปลาเขาปล่อยปลาอันนี้ก็ที่ มีอยู่ก็อาจจะเป็นปลาธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ถนน มอเตอร์เวย์สาย 7นะครับที่จะมุ่งหน้าไป กรุงเทพก็ได้ไปชลบุรีไประยองก็ได้ครับไปพัทยานะครับ ที่มองเห็นอยู่นะครับ ข้างบ่อปลาคือเก่าครับมื้อนี้ กับบรรยากาศนะครับ มื้อนี้ก็เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกอยู่ นะครับจะออกไป เอา ก๊าซ เติมน้ำมัน ไปบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะครับ เพราะว่าออกจากแท็กแล้วเขาปลดออกจากแท็กนะครับ5 คันนะครับ ก็เลยได้มา ได้หยุดนะครับหยุดเมื่อวานมือหนึ่ง มือนี้อีกมือหนึ่ง คืนนี้ตี 3ก็ต้องตื่นครับ เพราะต้องเอารถออกไปตี 4ไปท่าเรือริเวอร์อยู่เจริญกรุง ศรีพระยานะครับ นี่ ก็อยู่ข้างบ่อปลาคือเก่าแล้วครับ อันนี้ก็รถก็หลายครับที่ว่าจะไปบ้านนะครับไปต่างจังหวัดนะครับไป พุละทางอีสานก็ไปได้นะครับไปทางนี้ นะครับหรือว่าจะไประยองไปก็ได้นะครับ นะครับ รถแล่นหลายๆนะครับมอเตอร์เวย์สาย 7นะครับนี่ ก็เลยได้ถือโอกาสหยุดอีกมื้อหนึ่งก็ได้ถือโอกาสมาซักผ้าซอยกัน นะครับ นี่ผ้าแดงๆนี่นะครับ ผืนสีแดงเป็นผ้าปูโต๊ะจีน นะครับ ก็ได้มาซอยกันซัก ซอยกันเฮ็ด ซอยกันทำ เหลืออีกถุงหนึ่งสองถุงเหลือสองถุง นี่ถุงหนึ่งนู่นถุงหนึ่ง นะครับ นี่ก็ถุง ปั่นผ้านะครับ อยู่จังซี่แหละครับนี่ ยามเว็นน่ะแดดฮ้อนฮ้อน ยามคืนน่ะแดดเย็นอากาศเย็นเย็น ยามเว็นน่ะฮ้อน นะครับ นี่คนซักผ้า ซักผ้า แห้งแล้ว ซอยกันซักซอยกันเฮ็ดซอยกันทำซอยกันทำมาหากิน นะครับ ถึงเวลาก็ไปทำงานปกติ แห้งหมดล่ะ ระวังขี้ฝุ่นเด้อ นี่นะครับ นี่ก็อยู่หน้าห้องครับนี่อยู่หน้าห้องที่เก่าแล้วครับ นี่เหลือถุงนี่ นะครับถุงหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นถุงหนึ่ง สองถุง แล้วก็จบ จริงๆล้างผ้าไม่ต้องปั่นก็ได้ ปั่นมันก็จะเอาน้ำยาออกหมดแหละ <coughs> เพราะผ้ามูนี่มันมีอมนั่นหรอก นี่นะครับ แดดก็ร้อนนะครับอากาศ แดดจ้าเลยยามเว้นนะครับนั่นนี่อยู่กรุงเทพเด้อยู่ลาดกระบังถนนหลวงแพ่งครับ เขามาในซอยมาแนบสวัสดิ์2ครับ ข้างป่ากล้วย บ่อปลาตรงนั้นนะ ตรงนั้นที่เป็นบ่อปลาที่เขาเลี้ยงปลานะครับหลังรถกระบะคันนั้นนะครับ นี่ตรงนี้บ่อปลาแต่ว่าทั้งที่ผมถ่ายเมื่อกี้นี่คือบ่มีปลานะครับ ก็มีแต่ปลาแต่ปลาธรรมชาตินะครับ ครับก็มาอยู่จังซี่แหละครับ กลับบ้านก็บ่ได้กลับนำเขา ก็ ท่านใดที่เดินทางกลับบ้านกลับซองนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ขับรถก็ระมัดระวังนะครับ ให้ไปถึงจุดหมายโดยปลอดภัย ให้สังสรรค์กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกคนนะครับ มันก็สิสิ้นปีแล้วเนาะ มันก็อีกบ่จักชั่วโมงก็สิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปี 67 ก็สิผ่านไป ปี 68 ก็สิก้าวเข้ามานะครับ อยู่จั่งซี้แหละครับ ก็อยู่บ่จักห้องนะครับ อยู่สองสามห้อง สี่ห้องครับ นอกนั้นเขาก็กลับบ้านหมดแล้วนะครับ มีผมนี่แหละบ่ได้ไปบ้านนำเขานะครับ ห้องแถวครับ เป็นห้องแถวนะครับ หลายคนที่มาทำงานหาเงิน ถึงเวลาเขาก็ได้กลับบ้านเนาะครับ แต่ผมเป็นขับรถบริการเนี่ย เมียผมก็นี่ แฟนผมนี่ก็ทำงานบริการ ห้ามหยุดห้ามลาครับ นะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เข้ามาหลายนะครับ ก็เลยเขาบ่ให้ลาให้หยุดนะครับ ก็เลยได้อยู่จั่งซี้แหละครับ ทั้งลูกหลาน ทั้งต่างจังหวัดก็โทรมาถามอยู่ว่าสิได้กลับบ่ ว่าบ่ได้กลับดอกลูกนะครับ ฝากถึงให้ คลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่าน เดินทางกลับบ้าน ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย โดยสวัสดิภาพ ให้มีความสุขในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ